อ่าถึงที่หมายแล้วฮะ วันนี้ก็มาเดี๋ยวมาลอง นั่งตกปลาเพลินๆเล่นๆนะฮะ ก็แนะนำอุปกรณ์ก็มีตะกร้อซื้อ ก็ซื้อเบ็ดเล็กๆตัวหนึ่งครับ สายก็เป็นศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดมั้งถ้าจะไม่ผิดสายเล็กๆครับ คันก็เป็นคันไอ้ไอ้ยืดๆหดๆคันยืดได้หดได้นะฮะ อันนี้คันนี่นาให้มา ส่วนรอกนี่ก็เพื่อนให้มาครับ มันไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนะ อยากมาก็เลยอ่ะหยิบหยิบไอ้นู่นไอ้นี่มา เอ่อเกียร์เบ็ดเกียร์เบ็ดเดี๋ยวให้ดูเกียร์เบ็ด เกียร์เบ็ดด้วยโฟมเอ้ยไม่ใช่โฟมดิ ขนมปังโฮลสวีทนะครับ เหยื่อก็ อาหารไก่ เหยื่อนี่คืออาหารไก่ครับ เดี๋ยวดูนะว่าจะได้ปลาอะไรก็ได้ปลาอะไรก็แล้วแต่บอกกำหนดครับ ไม่รู้ว่ามันมีปลาอะไรแหละ มา ส่งเหยื่อลงน้ำไปแล้วก็นั่งรอ นะครับ ไม่มีอะไรมากตกปลา อ่าส่งเหยื่อลงน้ำไปแล้วก็นั่งรอครับ นี่เดี๋ยวดูคันเบ็ด รอลุ้นกันว่าจะมีปลาอะไรมากินเหยื่อ กลิ่นแม่งใช้ได้นะอาหารไก่เนี่ย ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้วครับต่อแล้วตึกๆเดี๋ยวมาลุ้นกันปลาอะไร ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว อยู่ อยู่แล้วครับอยู่แล้วฮะอยู่แล้วฮะ มาแล้ว เฮ้ย เฮียแยกล่าง ตายแล้วรอกกับคันแยกล่าง มันเป็นรอกถูกๆไงไอ้คันถูกๆเขาให้มาเอาเฮียแล้วทำไงทีนี้ เอา ประกอบเข้าไปได้ไหมเนี่ยเฮีย คันกับรอกแยกล่างแล้วไหมอ้ายังอยู่โอ้โหยังเป็นนินไซสวย เออให้รอกจะหลุด ลอกจะหลุดรอกจะหลุด เออเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน เอ้ย โอ้ นี่ครับมาตัวแรกมารับแขกเป็นปลานิลปลานิลเย้ อ่ะปล่อยไปตัวมันยังไม่เข้าไซส์ อะไรวะเฮ้ยไม้แรกก็ลอกไม่มีพังซะแล้ว อ่ะ มันคันไอ้นี่คันถูกๆอะไอ้คันละ เท่าไหร่อ่ะร้อยกว่าบาทเหรอ นะให้มาใช้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองหาปลานิลที่มีไซส์กว่านี้อีกหน่อยดีกว่าตัวเมื่อกี้มันเพราะมันเล็กไป มาดูไม้สองกัน ดูดิว่ามันยังไงเนี่ยอะไรจะมีอะไรหลุดอีกไหมฮะทีเนี้ย มา อะไรวะ เต็มสวนเลย มาแล้ววะมาแล้ววะ โอ้ย ปลาดุกปลาดุกไซส์สวยเลย โอ้ย ปลาดุกปล่อยไปแล้วไม่เอาครับ ผมลืมหักเงี้ยงเบ็ด ไม่งั้นแผลมันจะใหญ่ไป เบ็ดตัวเบ็ดที่ผมใช้ส่วนมากนะผมหักเงี้ยงออกหมด อันนี้อันนี้ลืมเวลาปลดปลาแล้วไม่ชอบให้ปลามันเป็นแผลเยอะๆ เพราะว่าผมว่าหลุดหลุดเนี่ยช่างมัน หลุดนี่เดี๋ยวเราหาตกใหม่ได้ไงแต่เวลาปลดปลาแล้วปลามันเป็นแผลเยอะๆนี่มัน บางทีเราส่วนมากผมตกปล่อย มันจะเป็นแผลเยอะแล้วผมว่ามันจะเจ็บเยอะไปไม่โอเค หักเงี้ยงหักเงี้ยงไว้ก่อนดีกว่าครับเมื่อกี้ลืม ลืมไปว่าเป็นตะกร้อซื้อมาไง เอาทางไหนวะเนี่ย โอ้ยอยู่อยู่แล้วครับ เกือบตกน้ำ ปลาอะไรวะ โอ้ย ปลานิลของเรานี่เอง อืม แหมเกือบตกน้ำเมื่อกี้นี้คันเบ็ด วาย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  ไป วันนี้ไม่ได้กะมาเอาปลาแล้วมานั่งกันเล่นๆแล้วก็ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมก็จะเลิกตกแล้ว มาพักผ่อน ชิวๆครับมานั่งพักเล่นๆเพราะว่าไม่ได้ตกปลามาพักนึงแล้ว โอ้ เกือบตกน้ำตายแล้วจะล้างมือหน่อยเดียวทำเด็กเกือบตกน้ำ โอ้ โอ้ยปลาอะไรวะ ดุกอีกแล้ว โอ้ยเผลอแป๊บเดียวเกือบตกน้ำ โอเค ก็ ใกล้ได้เวลาแล้วเย็นแล้วฮะเดี๋ยว ขออีกตัวแล้วกัน แล้วก็จะเลิกแล้วฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปลาตัวสุดท้ายมันจะกี่ปลานี่ก็หน้าหนาวมันมืดไว เจ็ดไป มาตัวสุดท้ายมาดูปลาอะไรกัน อย่าเพิ่งกินนะขอล้างมือก่อนนะ เออเออเอา อ้าวไม่อยู่เฮ้ย เนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูปลาตัวสุดท้ายใหม่ ไปส่งเหยื่อ โอ้ย อะไรวะ ตกใจ ปลากินปลากินเหรอ เฮ้ย กินเลยอะลงไปกินกลางอากาศเลยเนี่ย ปลาอะไรวะ โอ้ยผม โอ้ย ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ปลาดุกอีกแล้ว โอ้โห ปลาดุกบ่อนี้ไซส์สวยจริงๆนะเนี่ย น่าไปย่างเหลือเกินแต่ว่าผมไม่ชอบกินปลาดุก โอ้มีเสียงด้วย โอเคฮะ ก็นะฮะ ได้หลายตัวอยู่พอแล้ว พอได้ หายคันมือคันไม้นะครับก็มานั่ง ชิวๆเล่นๆยามเย็นนะครับ ก็ เป็นบ่อปิดนะไม่ใช่บ่อสาธารณะนะครับ ขออนุญาตเข้ามาตก เข้าเวลาเล่นๆแค่นั้นเองแล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกครับ ปลดปลาง่ายๆบีบบีบเงี้ยงอันนี้คือมันส่วนตัวนะบางคนไม่ไม่บีบก็แล้วแต่นะ แล้วก็ไม่มีเทคนิคอะไรผมก็เนี่ยนะขนมปังโฮลวีต มันเหลือจากการกินกาแฟเมื่อเช้าไงสองแผ่นก็เลยเอามาลองนั่งตกดูแล้วก็เอ่ออาหารไก่หัวอาหาร แค่นั้นเองครับก็มาลองตกเล่นๆดู บ่อเขาไม่ได้ไม่ได้บ่อเลี้ยงคือมันเป็นบ่อขุดไว้น้ำใช้น้ำปลามันก็เข้ามานะ มานั่งตกชิวๆก็ เดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปรถบ้านก็ยังทำอยู่นะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ น่าลาไปก่อนครับกับเบ็ด ง่ายๆรั่วๆแม่งลอกกับตกน้ำ <laughs> โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ